เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบครูพรอีกครั้งนะคะ วันนี้สบายดีไหมเอ่ย เรายังเรียนอยู่ในหน่วยเดิมนะคะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้เรื่องตัวเรานะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องสุขนิสัยที่ดีในการขับถ่าย นักเรียนรู้จักการขับถ่ายไหมคะทำไมถึงต้องมีการขับถ่ายนะคะ เนี่ยเพราะเหตุใดร่างกายจึงต้องมีระบบขับถ่าย นักเรียนรู้จักระบบขับถ่ายใช่ไหม ระบบขับถ่ายมีอะไรบ้าง เดี๋ยวครูพรจะเล่าให้ฟังนะคะ ระบบขับถ่ายสิ่งแรกเลยก็คือนักเรียนสังเกตไหม เวลาเราวิ่งหรือเราเล่นมากๆ เราจะมีอะไรออกมาคะ เหงื่อ ใช่ค่ะ ร่างกายเราก็จะขับเหงื่อเนี่ยก็คือน้ำของเสียในร่างกายของเรานะคะ จะขับออกมาเพื่อให้น้ำในร่างกายของเราเนี่ยเกิดความสมดุล นอกจากขับถ่ายทางเหงื่อแล้วนักเรียนดูนะคะ เมื่อเราดื่มน้ำมากๆ เราดื่มน้ำมากๆ เราจะรู้สึกปวดตรงไหนเอ่ย ปวดตรงไหนคะ ปวดตรงท้องปัสสาวะใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปปัสสาวะ เมื่อเราปัสสาวะก็จะทำให้เรารู้สึกร่างกายสบายขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นการขับถ่ายทางปัสสาวะของเรานะคะ นอกจากการขับถ่ายทางปัสสาวะแล้วเรียนมีอะไรอีกคะ ขับถ่ายทางลำไส้ใหญ่ใช่ไหม ขับถ่ายทางลำไส้ใหญ่ ขับยังไงเอ่ย อันนี้ก็คือการขับถ่ายของอุจจาระนะคะ เมื่อเรารับประทานอาหารออกไปแล้วก็จะต้องขับถ่ายเพื่อเอากากอาหารหรือของเสียออกมานะคะ สิ่งที่เราไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์นะคะ นอกจากการขับถ่ายที่ครูพรพูดมา มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวทบทวนกันอีกรอบ ขับถ่ายทางเหงื่อใช่ไหมคะ เหงื่อที่ออกตามร่างกาย ตามแขน ตามขา ตามตัว ขับถ่ายทางปัสสาวะ ขับถ่ายทางอุจจาระ แล้วก็มีขับถ่ายเพิ่มเติมก็คือการหายใจ การหายใจก็เป็นการหายใจเอาก๊าซของเสียออกมาเหมือนกันนะคะ นอกจากการหายใจก็มีการผายลมนะคะ ผายลมก็คือเอาแก๊สเสียออกมานะคะ อันนี้ก็คือการขับถ่ายที่นักเรียนรู้จัก ส่วนวันนี้ครูพรจะให้นักเรียนดูว่าสุขนิสัยที่ดีในการขับถ่ายเนี่ยเราควรทำอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยเมื่อเรารับประทานอาหารไปผักผลไม้อาหารที่มีประโยชน์นะคะ มันก็ย่อมมีกากใยนะคะ ที่เราสามารถดูดซึมเอาไปใช้ในร่างกายให้ร่างกายเจริญเติบโต ส่วนที่เป็นของเสียไม่ได้ใช้แล้วเราก็ต้องขับถ่ายออกมา วันนี้เราก็จะทำกิจกรรมที่ 5 นะคะ มาพูดเรื่องสุขนิสัยที่ดีในการขับถ่ายนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกเลย เดี๋ยวให้นักเรียนดูก่อนนะ รูปภาพในกิจกรรมที่ 5 มีอะไรบ้างนะคะ รูปภาพที่ 1 การรับประทานผลไม้ รูปภาพที่2การเข้าห้องน้ำขับถ่ายคล่อง รูปภาพที่3การออกจากห้องน้ำสบายท้อง รูปภาพที่4ปวดอุจจาระ รูปภาพที่5ขับถ่ายเสร็จแล้วทำความสะอาด และรูปภาพสุดท้ายล้างมือหลังขับถ่ายนะคะนักเรียนมองออกไหมว่ากิจกรรมวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เราจะมาเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ เหมือนที่คุณครูสอนไป เมื่อเรารับประทานอาหารแล้วหรือผักผลไม้นะคะ จะช่วยให้เราขับถ่ายคล่องใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียงลำดับ 1 ถึง 6 กันนะคะ นักเรียนคิดว่าลำดับที่ 1 ก่อนที่เราจะมีระบบขับถ่ายในด้านอุจจาระเนี่ย อันดับที่ 1 เลยคืออะไรนะคะ คิดออกหรือยังเอ่ย อันดับแรกก็คือการรับประทานผักผลไม้และอาหารที่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ เมื่อเรารับประทานผักผลไม้แล้ว เราก็จะทำไม กินเยอะๆ กินเยอะๆ กินไปมากๆ เราก็จะรู้สึก ปวดอุจจาระใส่หมายเลข 2 หลังจากที่เราปวดอุจจาระแล้วเราต้องไปไหน ไปที่ห้องน้ำนะคะ หลังจากไปห้องน้ำเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ ก็เมื่อเราขับถ่ายเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำไมทำความสะอาดส้วมให้สะอาด กดน้ำชักโครกราดน้ำให้สะอาดนะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้ว เราก็ออกมาจากห้องน้ำ เมื่อออกมาจากห้องน้ำหมายเลข 5 รู้สึกเป็นไง สบายท้องใช่ไหมคะ และสุดท้ายเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเลย หมายเลข 6 ก็ล้างมือให้สะอาดนะคะ อันนี้ก็เป็นการ เข้าห้องน้ำที่ดีนะคะ การปฏิบัติตนในการเข้าห้องน้ำนะคะ หลังจากนักเรียนเติมหมายเลขเสร็จแล้ว ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงาม และอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองนะคะ ด้านล่างกิจกรรมนะคะ แล้วส่งการบ้านมาที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในบทเรียนต่อไปในวันพรุ่งนี้ค่ะ